สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต2สำหรับวันนี้กระผมจะพาทุกท่านมารับชมการจัดการเรียนรู้บูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นพัทลุงศึกษา เรื่องอาหารท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวและประวัติศาสตร์พัทลุง โดยบูรณาการการจัดการเรียนการสอน 3 ภาษา ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนรู้เรื่องอาหารท้องถิ่นพัทลุง จัดการเรียนรู้ในระดับชั้นอนุบาล 3 ในหัวข้อสละและสับปะรด ซึ่งเป็นผลไม้ประจำอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมบทบาทสมมุติ ในรูปแบบการเรียนรู้ 3 ภาษา การจัดการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรนั้น ตามผมมารับชมได้เลยครับ
Sweet.
Sweet.
Sour.
Sour. ภาษาจีน甜
甜
酸
酸。 Okay, now we welcome you to
อนุบาลป่าบอน Junior
Master Chef Edition. Okay, Little G, please taste. Is it good?
So sweet.
Wow, so sweet. Okay.
Are you
ready?
Yes! 准备好了吗？
好了。
好了吗？
好了。 One, two.
การจัดการเรียนรู้เรื่องแหล่งท่องเที่ยวพัทลุง จัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราจะมีมัคคุเทศก์น้อยนำท่านผู้ชมทุกท่านท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ในอำเภอปากพยูน เขาชัยสน และอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น ตามผมไปดูเลยครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับ พวกเรามาถึงเขาทับไคร้แล้ว เมื่อขึ้นไปด้านบนก็จะพบกับพ่อตาสำหลุด ทุกคนสามารถเข้ามาสักการะได้นะครับ
欢迎光临你们来到ทับไคร山。现在我们走这边，上面有พ่อตาสำหลุด
Welcome to เขาทับไคร้ Let's go up and pay respect to พ่อตาสำหลุด
Okay, so today we are going to study about travel.
One more time, travel. Okay, what about in Chinese, 老师对？
ท่องเที่ยวภาษาจีนคือ旅行旅行
Welcome to Thai Airways. May I see your passport and boarding pass, please?
这个是我的护照和登机牌。นี่ก็คือพาสปอร์ตและตั๋วเครื่องบินของผม ของฉันด้วยของฉันด้วย
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพัทลุง ฉันชื่อน้ำพันและฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยวให้คุณในวันนี้
Do we have seafood? มีอาหารให้พวกเราไหม
有吗？有吗？
Yes, master. We will cater you our best food in this province. แน่นอนเราจะจัดหาอาหารที่ดีที่สุดในจังหวัดให้คุณ
I am so excited.
เขาชัยสน Hot Spring. It is located in เขาชัยสน District, พัทลุง The villager called this as a holy well. บ่อน้ำร้อนเขาชัยสนตั้งอยู่ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง ชาวบ้านเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าน้ำแร่สามารถบำบัดโรคได้
คุณมาแล้วค่ะ20 บาท20 บาท
香蕉多少钱？
10 บาท
你叫什么名字？我叫贝乐。你叫什么名字？
二三 One two three หนึ่งสองสาม
การจัดการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์พัทลุง จัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหัวข้อประวัติความเป็นมาและตำนานของเขาอกทะลุ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง รวมทั้งการแสดงมโนราและหนังตะลุง ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เชิญรับชมได้เลยครับ
So today we are going to learn about the history and culture of Phatthalung.
对了，今天我们来学习关于伯特伦的历史啊！你们准备好了吗？好了吗？
What is it?
วัดใช่ไหมอ่าโอ้ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ Temple
One, two, three, good job, good job. One, two, three, good job, good job.
โอเค
Okay.
แล้วภาษาจีนล่ะมีใครรู้บ้างภาษาจีน มีใครอยากรู้บ้างวัดภาษาจีนว่าอะไรเอ่ยอยากรู้ใช่ไหมอ่ะออกเสียงตามแบบคือเลยซื่อเมี่ยวซื่อเมี่ยวซื่อเมี่ยว
It said that the dead body of first wife became the Oktalu Mountain, while the second wife became the Watek Mountain. Later on, the Oktalu Mountain became the symbol of Phatthalung Province.
的老婆被称为อกทะลุชา
Thank you. 谢谢。
ขอบคุณครับ 你好，我叫นุ้ย สวัสดีน้องสาว พี่บ่าวชื่อนุ้ยนุ้ยนี่
หากท่านผู้ชมมีโอกาสเดินทางผ่านจังหวัดพัทลุง พวกเราขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ